ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเพิ่งเอาเค้กมาให้แล้วกลับมาถึงห้องไม่เจอแล้ว
ที่เขาดูโทรศัพท์กันก็คือว่าเขาส่งข้อความมาหาคนอื่นว่าเขาจะไปแล้วนะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ส่งข้อความ ค่ะฝากให้ไปส่งหนูด้วยเพราะเขาจะไม่อยู่เจอหนูแล้ว
โอ้โฮ
Club Friday.
วันดีๆที่ปวดใจ
คือเริ่มตั้งแต่อายุ 19 เลยนะคะตอนนั้นเข้ามาเรียนมหาลัยที่กรุงเทพได้มาเจอแฟนคนนี้ก็คบกันมาได้ประมาณเข้าปีที่ 5 จบมหาลัยแล้วก็กำลังทำงานอยู่ทุกอย่างมันหวานมากเตรียมเซอร์ไพรส์กับพี่ๆที่ทำงานแก้มพี่ช่วยปิดไฟให้หน่อยนะจะเอาเค้กเข้าไปเซอร์ไพรส์แก้มหน่อย
อันนี้คือวันเกิดแก้มเหรอคะ
วันเกิดเลยค่ะ
ค่ะ
พอถึงเวลาเขาก็เข้ามาเซอร์ไพรส์จริงๆก็ดีใจมากๆพอเลิกงานใช่ไหมคะตัวเขาไม่ได้ไปด้วยอะค่ะพวกแก้มก็ไปกันแค่กับพี่ๆที่ทำงาน
ทำไมเขาไม่มาด้วยล่ะคะ
เลี้ยงอะค่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนคนนอกก็ไม่ได้ไปด้วยเขาก็แค่บอกว่าเดี๋ยวไปส่งที่ร้านอาหารแล้วกันแล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วโทรบอกเขาแล้วเขาจะได้มารับทีนี้พี่ๆเขาก็มีไลน์ของแฟนแก้มอยู่แล้วก็กินเลี้ยงกันเฮฮามีความสุขแต่มันเอะใจนิดนึงที่ว่าพี่เขาเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็วนกันดูอะค่ะส่งให้พี่คนนั้นดูส่งให้พี่คนนี้ดูแล้วทุกคนที่ดูก็หันมามองหน้าแก้มบอกว่า
อ๋อ
ไม่กล้าบอกแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
อืม
เขาดูอะไรอะ
พอกินเลี้ยงกันเสร็จใช่ไหมคะก็พยายามโทรหาเขากลายเป็นว่าเขาบล็อกเบอร์แก้มไปแล้ว
อ้าว
ไม่มีเหตุผลใดๆ
ใช่ค่ะไม่มีเหตุผลเลยจนผู้จัดการนะคะก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวพี่ไปส่งเองคือเขารู้เรื่องกันหมดแล้วค่ะยกเว้นหนูคนเดียวพอถึงบ้านเอ๊ะรถก็อยู่รถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่กุญแจห้องอยู่ตรงช่องมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอ้ยหรือว่าเขานอนเขาไม่อยากลงมารับหรือเปล่าก็เลยเดินขึ้นห้องไปเองสรุปคือข้าวของเขาไม่อยู่แล้วไม่เหลือเลยพี่ที่ทำงานก็เลยโทรกลับมาถามว่าแก้มอยู่ในห้องแล้วใช่ไหมก็บอกใช่ค่ะทำใจดีๆนะเขาบอกว่าเขาไม่กลับมาหาแก้มแล้ว
แต่เขาไลน์บอกคนอื่นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมบอกเลิกยังไม่บอกเลิกต่อหน้าฉันเลยอะแต่บอกเลิกฝากไปยังเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยนะ
หมายถึงว่าที่เขาดูโทรศัพท์กันนั้นก็คือว่าเขาอะส่งข้อความมาหาคนอื่นว่าเขาจะไปแล้วนะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ส่งข้อความ ค่ะฝากให้ไปส่งหนูด้วยเพราะเขาจะไม่อยู่เจอหนูแล้ว
โอ้โฮ
แก้มมีความสงสัยเมื่อสักประมาณ 4-5 เดือนก่อนหน้าจะถึงวันเกิดแก้มอะค่ะเขาได้ย้ายที่ทำงานแล้วก็เหมือนจะได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งแต่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรกันคนนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะจับโทรศัพท์กันตลอดก็ไม่มีพิรุธอะไรจนผู้หญิงคนนี้เข้ามากดไลค์ใน
อืม อืม
Facebook แฟนเราตลอด
เฮ้ยแต่คนเรานะทำไมถึงบอกรักบอกต่อหน้าบอกลาใช้หายเงียบอะและการหายเงียบของเขาเป็นหายเงียบที่เสียมารยาทด้วยนะคะเพราะเขาใช้วิธีการบอกคนอื่น
แล้วก็ อึ้งตอนนั้นคือช็อกมากช็อกกับคำพูดที่พี่เขาเพิ่งโทรกลับมาบอกเราว่าเขาไม่อยู่กับเราแล้วนะเขาไม่กลับมาแล้วทำใจ ให้ดีๆแล้วก็อยู่ให้ได้แต่คือคนอยู่กันมา 4-5 ปีอะค่ะ
อืม
มันทำใจไม่ได้อยู่แล้วค่ะประมาณ 4-5 ชั่วโมงเพิ่งเอาเค้กมาให้แล้วกลับมาถึงห้องไม่เจอแล้วตั้งตัวไม่ทันนะคะตอนนั้นคือสติแตกก็เลยมาเจอสมุดที่เขาเขียนทิ้งไว้เขาบอกว่าเราไปต่อกันไม่ได้แล้วนะถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่แต่เราคงไปด้วยกันไม่ได้เขาไม่พูดเลยเลยค่ะจนทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อ
ค่ะ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ไม่เจอกันอีกเลยเหรอคะ
เขาได้ ไม่เจอเลยค่ะมีแค่พี่สาวเขาโทร
อืม
Facebook มาหาแล้วก็ถามว่ารู้เรื่องไหมว่าน้องเขาติดคุกแก้มก็เลยว่าไม่รู้ค่ะเพราะว่าตั้งแต่เขาจากไปก็ไม่สามารถติดต่ออะไรเขาได้เลยพอดีว่าพี่เขาไปเยี่ยมเขาแล้วเขาก็เลยบอกว่าหนูเป็นคนยัดยาเขาทำให้เขาติดคุกงงไหมคะ
มียัด
อ่ะ
งงไม่ใหญ่
ข้อหาให้ด้วยนะ
อ่ะไปกันใหญ่
อีกก็เลยแบบเฮ้ยทำไมจะต้องทำให้เราเป็นตัวร้ายขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ตกใจกับสิ่งที่ลูกสาวเจอไหมคะ
อืม
ตกใจค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเขาโทรไปบอกแม่ว่าเอาลูกแม่คืนไปไม่อยากได้แล้วโอ้ค่ะ
ทำไมน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
แก้มรู้ไหมว่าแก้มได้ของขวัญวันเกิดที่ดีมากนะ การที่คนคนนี้ออกจากชีวิตเป็นเรื่องที่ดีมากของหนูนะ วินาทีแรกเราคงเสียใจอะค่ะ ก็คนที่เรารักเขาไปจากเราอะแต่น้องเห็นไหมคะว่าเฮ้ยคนแบบนี้ไม่ควรอยู่ใกล้นะมันเป็นคนที่ดูอันตรายไปอะแล้วใจกล้าโทรไปหาแม่ด้วยนะ
ยังมีคนที่สองอีกนะคะพอย้ายไปอยู่กับญาติน้องสาวก็เลยเอาสมาร์ทโฟนของน้องให้หนูใช้น้องก็เลยโหลดแอปหาคู่มาหนูก็เลยลองเล่นไปเล่นมาก็เจอกับคนที่สองก็ดูแลดีนะคะแต่เขาติดอย่างเดียวค่ะเป็นคนติดการพนัน
อือหือ
ติดเล่นสนุกวันนึงเราได้ทำงานที่เดียวกันมาสักพักก็มีปัญหาก็เลยออกกันทั้งคู่เลยได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านเขาอะค่ะด้วยความที่แก้มทำขนมได้ก็เลยทำขนมขายกันตามตลาดนัดมันก็ดีค่ะได้กำไร800ถึง1,000แต่มันก็หมดทุกครั้งที่ขายของเสร็จก็คือโต๊ะสนุกค่ะวนอยู่อย่างนี้ประมาณครึ่งปีได้จนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วเงินเราจมไม่ได้แล้วเราต้องกลับไปทำงานหลังจากนั้นเราคบกันได้ประมาณจะเข้าปีที่2ก่อนถึงวันเกิด1เดือนจับได้ว่ามีผู้หญิงโทรหาเขาโดยที่ผู้หญิงคนนั้นโทรเข้ามาแล้วแก้มรับแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ตัดสายไปแก้มก็เลยถามผู้หญิงคนนี้คือใครเขาก็บอกว่าไม่มีใครก็แค่รุ่นน้อง
ค่ะ
อืม
พอเซาซีเขาเข้าหน่อยนึงเขาก็ปาโทรศัพท์ทิ้งเลยค่ะพอถึงวันเกิดก็ปกติค่ะนอนเล่นกันคุยกันก็เลยเอะใจถามเขาว่าเธอรักเขาเปล่าคำตอบที่ได้คือหมดรักไปนานแล้ว
แล้วณตอนนี้ก็คือยังมีความสัมพันธ์อยู่กับคนที่สาม
ใช่ค่ะซึ่งอาทิตย์ที่แล้วก็มีปากเสียงกันเขาก็บอกเลิกหนูอีกแล้วในเดือนนี้ที่เป็นเดือนเกิดหนู
ค่ะ อ๋อนี่คือเดือนเกิดหนูพอดีคือเดือนตุลาคม
ใช่ค่ะ
อืม
แก้มคะในความสัมพันธ์แต่ละครั้งที่หนูมีมันเร็วไปหรือเปล่าอ่ะพี่กำลังพยายามช่วยหาเนอะว่าเหตุผลมันคืออะไรบางทีอาจจะต้องคิดถึงปัญหาเหมือนกันเนอะว่าหรือว่าเรามีความสัมพันธ์แบบเร็วเกินไปหรือเปล่า
คนแรกติดยา คนที่สองติดการพนัน ถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาในการดูใจนานกว่านี้ หรือลองเริ่มต้นความรักช้าลงหน่อย
ค่ะ
เผื่อว่าเราจะเห็นความเสี่ยงที่มันน้อยลงอ่ะ
ค่ะ
แก้มเราทำให้เรากลัวเดือนนี้ไหมคะ
กลัวค่ะ หนูกลัวหนูกำลังนับถอยหลังว่าภายใน20วันนี้คนที่หนูคบปัจจุบันเนี้ยเขาจะบอกเลิกหนูอีกไหมในวันเกิดหนู
ถ้าเราสมมติเรากลัวไม่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องว่าวันไหนวันอะไรแต่มันเหมือนคนที่ข้ามถนนแล้วกลัวโดนรถชนน่ะการที่เราจะไม่โดนรถชนแปลว่าเราต้องระวังเป็นพิเศษ
แต่ว่าทั้งหมดนะแก้มอย่ามองมันเป็นแค่เรื่องแย่ๆเรื่องเดียวเฮ้ยบางทีหนูอาจจะได้ของขวัญวันเกิดที่ดีมากนะคนที่ไม่ใช่ก็ออกไปจากชีวิตฉันเพราะแต่ละคนล้วนมีความเสี่ยงอะอย่างที่บอกนอกเหนือจากการใช้เวลาในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ให้ช้าลงหน่อยน้องก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าคนที่เข้ามาเขามีอุปนิสัยแบบไหนเป็นอันตรายต่อคนอยู่ด้วยหรือเปล่าแน่นอนค่ะยาการพนันหรือบางคนติดเหล้ามากมายหรือเจ้าชู้จนเกินไปต่อให้ไม่เลิกวันเกิดเดี๋ยวบางคนมีเทศกาลอื่นให้ได้เลิกอีกอะ
Club Friday.
วันดีๆที่ปวดใจ